พร้อมหรือยัง
ครับ
สวัสดีครับครูครับ
พร้อมหรือยัง
ตื่นเต้นมาก
บอสตื่นเต้นมาก
แมนครับ เขา
ศิลปินที่เขาของอาร์ต
เขากินบ่ได้
เป็นยัง
นอนกับนอนบ่หลับเป็นมันเป็นแบบ มันเป็นยังไงล่ะ
เป็นแบบใด
มันเป็นตื่นเต้นมันเป็นอธิบายบ่ถูกไหมครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอธิบายไม่ถูกเลย
เออ
ครับ
เมื่อนี้สีเขาของอัดพี่น้อง
เนี่ยครับ
จะพาไปเข้าห้องอัดเมื่อกี้เราเป็นว่าตัดหรืออะไรครับ
ว่า อ๋อ
อันสิพาไปห้องอัดละกา พี่น้องเลือกครับพี่น้องเป็นซิงเกิลใหม่ที่ ตั้งแต่นู้นแหละตั้งแต่เบาอยู่ซึ่งสาบเวลาคลิปนั้นก็ไม่เห็นอะไรคลิปมันหายแล้ว เขาเห็นมาในคลิปเป็นตัวห้องกันเสื้อไปกัน
อืม
นะครับพี่น้อง ลองไปเพลงใหม่นะ
ลองเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นเพลงเอ็มวีเด้ เล่นประกบศิลปินดังเด้
เลยนะ
มวนนี่บอก
อันนี้ครับเพลงอัน
เอ็มวีไหมเอ็มวีอันที่วัดไหม
มวนมวนครับมวน แต่ว่าเพลงเพลงผมนี่รุ่นก็เพลงกับที่รุ่นนั่งอีกนี่นะครับ
อุ้ย อุ้ยจะลืมยังลืมเลยนางเอกเอ็มวีระดับประเทศ
เนาะ
สวยระดับประเทศตรงปกแน่นอน
ลุ้นกว่า
เสียงดี
ลุ้นกว่าเพลงก็คือลุ้นนางเอก เอ็มวี
แต่ครูรู้แล้วเราไม่บอกว่าใครเราจะให้ลุ้น นางเอกเอ็มวีน่ะ จะรู้ว่าจะมีสองคนหรือเปล่าแต่ว่านางเอกคนเนี้ย สวยระดับประเทศ ขานี่เรียวหน้านี่เล็ก
confirm ว่าอะไรบ้างครับ
confirm แล้ว
โอ้ยนะครับดีใจนะครับที่ว่า
คนนั้นแหละที่เขาต้องมากันล่ะ
ดีใจนะครับที่แบบได้ร่วมร่วมร่วมงานกับบัน
มันสีวัดหู
กับนางเอกมีคนนี้
ระดับประเทศเลย
ครับ
ก็คือนะ จริง
จริงจริงอันนี้
งานคิวงานแสดงมีทุกวันเต็มทุกวันไม่มีใครไม่รู้จักเขาเพราะเขาขายสวยอย่างเดียว เนาะขาย
แบบพ่อบอสบอกเลยแบบคนขิ้งลูกแบบสิได้แสดงแบบสิได้เพิ่นมาแสดงนำไหมครับ
ใช่เพราะว่า
มันเป็นอะไรที่แบบน่าติดตามมาก
เพลงไม่เท่าไหร่แต่ว่า
แมน
เอ็ม วี Story อะไรที่เราเตรียมไปก็คือยิ่งใหญ่อลังการมาก ปังมากเพลง เอ็ม วี ใหม่เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอ่ามาเล็กๆมาใหญ่ๆ
ปังมาก
โอเคพี่น้องเราเขาจะเดินทางไปของอาร์ตที่นี่ ซ้อมเพลงมาจากมือแล้ว
สองมากเลยนะ เป็นแม่นครับบอสนะครับ
ซี่แกมออกไปแล้วซิงเกิลของเราที่ไม่กองเหลือซิงเกิลของ ไปเลยไปเลย เหลือซิงเกิลของ ชินจังนะครับผม เมื่อนี้ก็ เคลียร์การเรื่องการสอนได้
เนียนเนียนเพราะว่าสอนผักสอบไปเมื่อแล้วนะครับสอนผักสอบไปเมื่อแล้วภาคบ่ายก็คือฝากใบงานใหม่นะเพราะว่าภาคบ่ายนี่จะขาบเดียว
นั่นบอ สอนคำเดียวก็ถือโอกาส
แม่นภาคบ่ายนี่จะขาบเดียว แม่น
ฝาก โรงเรียน support นิดหน่อยแล้วก็ออกมานิดหน่อยเพราะว่าเราจะมา อัดเพลงใหม่แล้วก็เร็วๆนี้หาคิวอัดซิงอัด เอ็ม วี เลย
เนี่ย
ดีใจมากเท่าไหร่มีมีสิทธิ์ดีใจเท่าไหร่ตอนนี้
มีสิบตอนนี้ดีใจหนึ่งร้อยเลย
น้อยเลย
<laughs> บอกเลยมันเป็นอะไรใหม่ๆบ้างแบบซีมีซิงเกิลของเจ้าของนำใช่ไหมครับบอสแล้วก็เป็นการที่แบบที่ได้เข้างานครั้งแรกแล้วก็จะได้แบบร่วม
อย่าอ่านโดดเด้ออย่าอ่านหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอย่าอ่านวันเด้อ
แล้วก็ได้ร่วมงานกับนางเอกวีระดับประเทศนั่นสิไหม
ระดับประเทศอีหลีเป็นนางเอกระดับประเทศแบบขนลุกวันว่าเราขนลุกพี่น้อง
แมนครับนั่นจะ น่า
ฉันโทรไปปุ๊บพลังสายปุ๊บเขารับเลยเขาบอกฉันโทรไป
เนี่ย
มึงรอติดตามอันเดี๋ยวพวกได้บัตรไทยเลย
เพลงนี่เพลงนี่คาดหวังน้ำเสียงอะไรบ่ได้พอเสียงบ่ดีเนาะแต่ว่า เอ็ม วี เนี่ยมัน
โอ้ยด
สุดยีอดแน่นอน
เสียงดียั่วหลายจะมาบุญดีเจ้าของ
นะ
เสียงดีบ่ดีกันเอาหน้าตาดีไปก่อนก็ได้แล้วต้องเฮาเนาะคนเฮาเนาะ
ดูน้ำเอ็มดูน้ำ เอ็ม วี แห้งครับตอนนี้แบบอยากอยากอยากแสดงน้ำเพลินลองนะครับ
เดี๋ยวดูได้รุ่นน้ำอัดเสียงมือนี่ก่อน ที่ไปทางไหนมาทางไหนเออหาขี้ใส่กันมือนี่พี่น้อง
ครับ
มือนี่ ซี่แกมกะเจ้าภาพกะจ้าง ซี่แกมเขามีงานแน่นนะเจ้าภาพจ้างบวกขึ้นขึ้นเดียววงใหญ่
อื ม เมื่อนี้บ่ครับ
ใช่
อืม
อุ้ยเมื่อวานเข้าสองงานสามงาน
อื
ซีแกมนะ
ม
แต่รอชินจังในซิงเกิลก่อนแล้วก็รับงานนะครับผมเดี๋ยวเขาเดินทางกันเลยนะจ๊ะเจอกันที่ห้องอัดจ้า
หัวใจเจ้ามีผู้ใดเรายัง ไทยลำลำโอ้ยเจ้าผู้ไทยลำลำอยากเอามือน้ำเดที่ได้บอก อยากพาไปไหวไปอา
ศิลปินห้อง เป็นไงล่ะศิลปินห้อง เป็นไงศิลปิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างกับการอัดเพลงครั้งแรก
ตื่นเต้นมากเลยครับบอส
ตื่นเต้นมาก
แมนครับตื่นเต้นหลายครับ
อืมเป็นไง เมื่อยบ้าง
มันแบบมันมันลองไปนั่งเรา
แล้วแล้วเดี๋ยวสิ
อ่ะ
แล้วนี่
นั่นล่ะ
เสร็จแล้ว
ปาด
แบบมันมันลองไปนั่งแล้วมันคิดเห็นหนานางเอกอย่างนี้ไปนั่งมันก็เลยตื่นเต้น
เออ
นางเอ็มวีสวยมากนางระดับประเทศ
เออ
คอมเมนต์ก็มีแต่คนลุ้นมีแต่คนลุ้นนางเอกเต็มเลยในคอมเมนต์
แมนครับ ใช่ใช่ครับรุ่นรุ่นนางเอกนางเอก
ใช่
เอ็ม
เออ
วี เต็มมาก
เซต sample บอกกันนะเสียงของนะบอกกันนะ
เอาท่อนฮุกหรือท่อนไหนครับ
เอาท่อน
เฮ้ยท่อนฮุกเมื่อไหร่เขาต่ำจ้วงท่อนฮุกไปแต่
เกิน เออเกินไปเกินเอาท่อนเกินขึ้น
แกมปลาลาโอ้ยเจ้าผู้แกมปลาลา หูบอว่าบักลามักเอื้อยสนิทว่าเราแหละพี่น้องมันจะมาเจอ
ตอนจบเดย์บ้างไหน
เออ ลงมาผู้สาวรุ่นใหญ่
นี่นี่ดิ
นี่นะฮะ
ไงพ่อมาจ้าเดี๋ยวนี้จ้า หลงมักผู้สาวรุ่นใหญ่หรือว่าหลงสาวรุ่นใหญ่พบพอกันแน่นอน
ครับ
เร็วๆนี้ฝากพี่น้องติดตามรับชมรับฟัง
ครับผม
ซิงเกิลแรก สิเป็นแบบใด ก็ต้องรอติดตามแต่ว่านางเอกสวยมาก
แมนครับ รุ่นนางเอกแห้งครับพี่น้อง
ตรง ตรงปก อุ้ย
คือ
คนลุก
ท้ายท้ายแบบอัดอัดอัดคลิปเป็นเป็นป่ะครับอัดอัดเสียงไปนะ
เออ
บอสก็บอกว่า พยายามอย่าคิดอย่างไรอย่ากดดันให้คิดให้หนานางเอกพ่อหนานางเอกร้อยมากแล้วมันก็ยิ้มเองเลยพี่น้องมันก็ยิ้มเองอัตโนมัติแล้วมันก็
สวยมาก
แมนมันมันแบบ
นุซี่แบบว่าอุ๊ยนุซี่มากแล้วล่ะเพราะว่านุซี่ติดตามตลอด
แมนครับ
อืม โอเค
อยาก อยากอยากอยากแบบใบยังไงจะได้ว่านางเอกยังไงเนาะ
ไปบ่ได้
โอ้ยหลีใบว่าได
ไปบ่ได้ไปเจอกันมือไทยพี่เลย
แมน
คือมือไทยพี่ก็บอกใครทั้งสิ้น มือไทยพี่ก็จะเห็นมือนั่นแหละมือเขาลงคลิปมือนั่นแหละ
ว่าตื่นเต้นแห้งนะตื่นเต้นแห้ง
ตื่นเต้นแห้งแล้วขี่แต่ป้าเขาเสร็จแล้ว
ขนาดโอเคครับ
เอาหัวฟังลงออกไปข้างนอกเข้า
ครับ
ไปคุยกับอาจารย์ของแอด
ครับผม
อาจารย์ไก่กีตาร์ วันนี้เรามาอัดเสียงที่ห้องอัดอาจารย์ไก่นะครับผมที่บ้านของอาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพลงไหนอาจารย์ลองไม่ห้องเพลงไหนแน่แต่คือบ่
อันนี้เป็นเพลงแรก
เพลงแรกครับ
เพลงแรกที่เพลงแรกเพลงแรกในชีวิตเลย
เพลงแรกในชีวิตซิงเกิลแรกในชีวิตมาพี่มาพี่อ้วพี่เออเจ้าอยู่ยังก็ได้
ครับผม ครับ
ไปฟังคนเจ้าเออเพลงแรกในชีวิต
เพลงแรกในชีวิตเลยบอก
เพลงไหนเนี่ยผู้อัด
แม่นครับอาจารย์ครับ
แต่ว่าฟังเบิงบ่คือจังน่าสิ บ่น่าสิเป็นเพลงแรกอะนะ
อืม
เออน่าสิ คือยังเคยเคยเป็นนักร้องมาก่อนเนาะ
ก็เคยเคยเคยลองอยู่ครับอาจารย์ครับแต่ว่าบ่เคยลองแบบ
บ่เคยเข้าห้องอัดแบบนี้
แม่นแม่นครับอาจารย์ครับ
อันนี้อันนี้เป็นครั้งแรก
แม่นครับครั้งแรกเลยครับอาจารย์ครับ
เป็นครั้งแรกแต่ว่าลองเพลงอ่ะลองอยู่
ครับ
ลองเด่นลองหัวลองน้ำอันมูน้ำพวกอ่ะลองอยู่
แม่นแม่นลองน้ำลองน้ำเด็กน้อยลองหยังนี่ลองอยู่ครับ ครับ
อ๋อ ถือว่าดี ดีมากเลยครับตอนแรกอาจจะมีแบบ
วันนี้อัดไปกี่ชั่วโมงเนี่ยมันเร็วจังวะ
นานไหม
ไม่นานนะอาจารย์
สอง ไม่ถึงสอง
มาถึงบ่ายสองกว่าแล้วดิ
แม่นแม่นครับ
ชั่วโมงครึ่ง
ป้าดอัดไปชั่วโมงกว่า
แต่ว่า คนสอบมาดี
มันสองพอดี
สอบ
ขยับขี้ขึ้นนิดนึงเพราะว่าอันตอนตอนอาจารย์ช่วงเดโมไปกะ
ติดต่ำไป
ก็น่าจะต่ำไปนะครับต่ำไป งานเขารวบพี่น้องช่วงนี้ครับขออภัยอะไรในเด้อ ผู้ใดติดต่อเขามากอะ งานเขาหลายเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เจ้าครับสภาพนะครับ
นะครับผมเออ ยังติดต่อเขามาได้ยังว่างอยู่วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีเดี๋ยวเราเดินทางต่อที่
น้อง
ชัยภูมิ
น้องบัวแดง
หนองบัวแดงโอ้คือจะเข้าไปบ้างไหนนี่เมื่อสี่ปีเมื่อกี้นี่
ก็ไปเล่นมาแล้วจ้า
แม่บอกงานฟรีคนหลายๆน่ะไม่หนองบัวแดงอยู่บอก
แม่นหนองบัวแดง
อืมมื่อนี้กับข้องเสียดายเพราะมื่อนี้กับงานฟรี ได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะรอติดตามรับชมรับฟัง
เราเราติดตามครับผม
เออเรารอรับชมติดตามผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ยังกับผู้
อ่ามักสาวรุ่นใหญ่ครับ
มาสาวโดนใหญ่มากอีกอยู่
แต่ถือว่ามา
ซี่แก่มใบมานำเนี่ยพี่น้องว่าซี่แก่มไปอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันอยู่งานครับผมเดี๋ยวเจอกันรอติดตามเพลงน่าจะประมาณสองสัปดาห์น่าจะได้ออกมาฟังกันทั้ง เอ็ม วี ทั้งอย่างไม่ว่าอาจารย์อาจารย์เราเฮ็ด
ครับ เดี๋ยวแน่นอนครับ
วงแบบ เราเฮ็ดหนึ่งสองวงแล้วกันเลยมา
กดดันอาจารย์นั่งรอ
กดดันทางอ้อมโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับที่นี่สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณอะไรครับ